ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีแอดมินทุกๆช่องนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านคือกันครับ มื้อนี้ ก็มีเลขลับ ลับแต่มีที่มานะครับ ของ พี่น้องเพิ่นฝากมาให้แล้วก็ให้
เลขลับมีที่มา
ครับ ให้พศเป็นผู้นำเสนอนะครับ เป็นผู้นำเสนอ <coughs> งวดที่7แต่ว่างวดบางสองงวดเข้าแต่เลขติดนะครับงวดที่7นี่คิดว่า น่าจะมาเลขจับคู่ คิดว่านะครับ แต่ว่าที่เข้าตรงๆเข้าบนล่าง ก็3งวดติดคือกัน
ครับ
นะครับ ก็พี่น้องบางคนที่เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็บอกว่าถ้าเก่งก็ไปขายไร่ขายนาขายบ้านไปซื้อเอาโลดว่าซั่น อันนี้ก็บ่ถึงขนาดนั้นนะครับ ผู้เพิ่นให้มาก็บ่ถือว่า
เฮ็ดจริงเพิ่นก็ดึงเอาไปคือกันติก็เฮ็ดอีกคือเก่าติเอา
ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็บ่ได้เก่งนะครับบ่ได้ฮู้หรอกครับ แต่ฮู้ก็ไปซื้อเอาเองคือว่าล่ะครับ อันนี้เป็นเพียงคำนวณนะครับ
สูตรคำนวณ
มาตามหลักเกณฑ์ครับ เป็นเลขคำนวณนะครับ
นี่หยังจังมา
แนวทาง
เอาคำนวณบ่หรือว่ามีที่มา
ดราม่ากันคอมเมนต์กันเนาะ
เลขมีที่มาแล้วเพิ่นคำนวณมาเพิ่นให้เฮามาจังซี่นะเพิ่นคำนวณมาได้จังซี่
เฮ็ดของไผของมันปล่อยให้ ถ้าเจ้าซื้อแล้วก็แล้วแต่ไผก็ได้แม่นบ่
เพิ่นก็สิคำนวณตามหลักการของเพิ่นล่ะครับ
มานั่นอันนี้เว้ย
เป็นเลขมีที่มาหรือเพิ่นสิเอามีที่มาจากไสนี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะครับ
ก็จิตใจคับแคบ
มันเป็นเลข
แล้วคน
จังไดมันคือบ่ได้เป็นหลายคือหมู่วะ
ลับนะครับ
มันคือมันได้คักแต่
เรียกผู้อื่นเพิ่นเข้าก็สิ
พูดถึงตัวเลขนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ยตัวเลขเลขเด่นมันก็มี เด่น 8 งวดนี้เด่น 8 ตัวเดียวเลยครับ
โอ้
เส้นวิ่งเส้นหลุด จัด 8 ได้เลยครับ 8 ตัวเดียวบนล่างนะครับ
โอ้ มาแปด
ครับเลขมา 8 ของเพิ่นนะครับ
กลางให้
มา 8 ตัวเดียว ครับ
กลางให้
วิ่งลูดได้เลยนะครับ
กลางให้
จับคู่มีตัวใดแน่จ้ะ
จับคู่มันมีอยู่5 หางนะครับ เลขจับคู่นะครับ ก็มี 80 82 83 85 แล้วก็ 86 นะครับ
มีตัวเน้นบ่จ้า
ตัวเน้นก็วงกลมให้แล้วก็มี 82 กับ 85 ครับ
ถือว่า <coughs> บ่หลายคู่เนาะค่ะ
ครับ เน้นให้2หางนะครับ
ก็น่า
ที่แน่ๆก็คือเลข ชุดนี้นะ ถ้ามาคือบ่ต้องกลับนะครับ
เข้าตรงๆเลยบ่ครับ
จะมาตรงนะครับ เท่าที่ผ่านมานะครับสิบ่ต้องกลับ ถ้าว่า82ก็คือ82ไปเลยบ่แม่น 28นะครับแต่ว่ากับพี่น้องก็กลับไว้นำเนาะ
เอาไปเขียนไว้โลด เขียนโลดตาวิน
กันพลาดครับมันก็เป็นไปได้หมดล่ะ
เลขหน่อยหางบ่น้อย เลขหน่อยๆคู่นึงเนาะ
ครับอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
มีหาคู่
แม่น
ครับมีเลขอยู่5คู่ครับ
ถือว่าบ่หลายค่ะ
บ่หลาย
บ่หลายบ่น้อย
บ่หลายก็แต่ว่าก็บ่น้อยคือว่าล่ะแต่เน้นให้2หางครับ
พอดีพอดี
เอาไปกลับมันก็สิเป็น10คู่เนาะ
เน้น ครับไปกลับ10คู่นะครับ แต่ถ้าตามหลักแล้วสิบ่ต้องกลับนะครับตัวเลขชุดนี้ แต่ให้พี่น้อง FC กลับไว้ละดีที่สุดนะครับเพราะว่า
กันทุนเนาะ
ครับอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
หอยมากดังหอยกระสามาก
เดี๋ยวทวนให้อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง ทวนให้อีกเทื่อนึงเลขเด่นนะครับรับมีที่มาเด่น8นะครับ วิ่งรูดไปที่8บนล่างนะครับ แค่ตัวเดียว เด่นตัวเดียววันนี้ แล้วก็
เด่น 8
จับคู่ก็มี80 82 83 85แล้วก็86มีเลขอยู่หาหางครับ ถือว่าบ่หลาย ถ้าบ่กลับแห้งหน่อยแห้ง
มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทาง
ครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิ พร้อมที่โชว์ตัวเลขไป
จ้า
เบิ่งเด้อเบิ่งแต่ละกล่องเบิ่งเอาเด้อหมุนใส่ให้นำนะกล่องไผ บ่เห็น เดี๋ยวเอาไปทีละ ทางทีละกล่องก็ได้เนาะ
ซูมได้ ตัวเน้นคือ82กับ85
ครับเน้น2หาง82กับ85นะครับ
ซุม FC ซุมนี่เพิ่นนี่ล่ะ โทรมาบอกไลน์มาบอกจักมันอันใดเป็นอันใดจักเกิดอันใดเป็นอันใดโอ้ยจักเราก็บ่ฮู้จักนำเราจน เขาส่งมาให้เบิ่ง ฮอดห้าน้อยนี่เขาส่งรูปมาให้เบิ่งแม่นบ่ของพ่อบ่ว่าบ่บ่มี
ทางกล่องพี่กล่องไผเนาะทางนี้ เห็นบ่
เห็น
ทั้งห้าน้อยทั้งลาวหมู่นั่นแล้วส่งให้ไปบ่ได้ถึงนี่จังซี่ที่สมบูรณ์ว่ามีแต่ออกรายการ
ของแม่
YouTube อีกแล้วซั่นดอก
ไม่ต้องกลับดิถ้ามันออกมากก็คือตรงๆ
ครับ ถ้าตามสูตรแล้วตามสูตรของเพิ่นสิบ่ต้องกลับนะครับ จะออกตรงเลย
เลขลับมีที่มานะคะพศเพิ่น เอามาฝากมาตอน FC เด้อจะเป็นเพียงแนวทางนะคะ เพียงแนวทาง
นะ
เพิ่นฟันแปดเลยตัวนี้
ฟัน8
วงกลมเด่นเน้น82 85ติด8เด่น8
เด่น8ตัวเดียว
โอ้มาทั้งบนทั้งล่าง
เป็นไปได้ครับ
เลขเด่นวิ่งรูด8บนล่างเลย
ถ้าลงล่างนี่82
ถ้า
ขึ้นบนจะเป็น85
จ้า
ตามสูตรที่เป็นอย่างนั้น
มันตามสูตรเนาะ
ครับ สูตรของเพื่อนที่เป็นแบบนั้น
เข้ามาจากงวดแล้วพศ
ถ้าพูดถึงว่าเขาตรงๆหัน ที่เท่าที่เอามานี่ เขาตรงๆกับ3งวดเนาะเขาบนล่างเลยเขาบนล่างเลยครับ
เขาทั้งบนทั้งล่าง3 งวดติด
ครับ3งวดติดแล้วก็ออกตรงพร้อม บ่ได้กลับจักชุดนะครับ
เพิ่นให้พศมาจากงวดแล้วจ้านี่
ที่จริงอันนี้เป็นงวดที่7แล้วเนี่ยที่เอามาเนี่ย
โอ้
แต่ว่า3งวดที่ผ่านมาบางหนึ่งหันมันก็
งวด
ติดตั้งแต่มีแต่เลขติดเนาะเลขติดมันมาตลอดล่ะ
อ๋อจับคู่หลุดไป
จับคู่หลุดไปนะครับเลขติดนี่บ่หลุดนะครับ
ค่ะ เขา เลขติดเลขเด่นวิ่งรูดเนาะ
ครับครับวิ่งหลุดนี่
จ้า
บ่ผิดดอกบ่หลุด
งวดนี้คาดว่า
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาตัวเดียวแล้วครับวิ่งรูด
จ้า
8ตัวเดียวเลยครับเน้นให้เลย
8ตัวเดียวเพิ่นว่าจังใด ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจซ้ำใดพศ
มั่นใจ ห่วย คันมันผู้เว้าหลายก็สิบ่ เป็น 100% เพิ่นบ่
เต็มพุ่นแล้วติ
เต็ม100ล่ะคันผู้เว้าหลายเนาะ
เว้าจงไว้
เพิ่นว่า8นี่จังได๋ก็มาว่าซั่น8ยังไงก็มา
เสี้ยนวิ่งเสี้ยนแลน
ครับ
อย่าลืม
หรือว่าพี่น้องเสียไปติด ผู้ใดได้เด่นๆมาเอา8ไปใส่ก็ได้เด้อ
จ้า ลงเลยค่ะพศ
ครับครับโอเคเนาะ
ขอบคุณพศมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณมากๆนะคะ
ครับให้พี่น้อง FC โชคหมานกันทุกๆท่านเด้อครับ
จ้า เอามันๆเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด8นะคะเลขมีที่มาพศ พาโชคนะคะขอบคุณ FC ขอบคุณพศจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ